สวัสดีครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการเลี้ยงกบให้โตไวนะครับ และวิธีทำบ่อครับ อันนี้คือบ่อครับ เป็นบ่อดิน อันนี้เป็นล้อมรอบไว้ เพื่อไม่ให้ ไม่ให้งูเข้ามานะครับ ป้องกันไม่ให้งูเข้ามา นี่ครับกบตัวอ้วนมากครับ นี่ครับ อยากให้โตไวก็คือ ให้หัวอาหารสามครั้งครับ เช้าเที่ยงเย็น แต่ว่าไม่ให้เยอะครับ ให้ทีละน้อย ถ้าให้เยอะมดแดงก็จะขึ้นแบบนั้นครับ นี่ครับ นี่ครับ มันตกใจครับ มันอยู่ในน้ำนี่แหละ ในนี้ก็มีนะครับ เลี้ยงไว้เพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ เพิ่งหัดเลี้ยง คนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ กดไลค์นะครับ มันขึ้นมาหายใจ อย่าลืมกดไลค์ครับ กดติดตามด้วย ขอบคุณครับ